สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ หงสู้ไหมยูเวนตุสเพิ่มราคาขายเฟเดริโก เคียซ่าจาก ห้าสิบ ล้านยูโรเพิ่มเป็น เจ็ดสิบ ล้านยูโรหลังนักเตะกลับมายิงกระจายอีกครั้งในฤดูกาลนี้ สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ก่อนหน้านี้เคยตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่ากำลังมองหาความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของเฟเดริโก เคียซ่าศูนย์หน้าทีมชาติอิตาลีและของสโมสรยูเวนตุสเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ถ้าหากเกิดกรณีที่โมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์กองหน้าของทีมนั้น อำลาลิเวอร์พูลไปในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้หรือไม่ก็ช่วงตลาดซัมเมอร์ ปีหน้าโดยทางลิเวอร์พูลนั้นมองว่าเฟเดริโก เคียซ่านั้นมีความสามารถที่เพียงพอในการเข้ามาสืบทอดตำแหน่งของโมซาลาห์ที่ลิเวอร์พูลในอนาคตอันใกล้นี้โดยล่าสุดได้มีรายงานอัปเดตข่าวดังกล่าวนี้ออกมาจากทางด้านของแคชิโอมุคโตสื่อชื่อดังในอิตาลีว่าในตอนนี้ทางด้านของสโมสรมาลายยูเวนตุสนั้นได้ทำการเพิ่มราคาขายขั้นต่ำของเฟเดริโก เคียซ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าทางยูเวนตุสนั้นพร้อมที่ขายเฟเดริโก เคียซ่าออกจากทีมได้ในทันทีถ้าหากได้ค่าตัวที่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านยูโรซึ่งถือเป็นราคาขายที่พวกเขาได้มองงอเอาไว้ในตอนแรกนั่นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ศูนย์หน้าทีมชาติอิตาลีรายนี้มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เป็นระยะระยะจนได้สามารถโชว์ฟอร์มเก่งออกหมอ หาได้เท่าไรนักในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาแต่สำหรับในฤดูกาลนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของเฟเดริโก เคียซ่าจะแตกต่างจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วอย่างสิ้นเชิงโดยฤดูกาลนี้ศูนย์ทีมชาติอิตาลีในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้สามารถกลับมาโชว์ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมได้อีกครั้งด้วยการยิงไปแล้ว สิบ ประตูจากการลงสนาม ห้า นัดในศึกกันโชเซเรียอาซึ่งนั่นทำให้ทางยูเวนตุสนั้นกำลังเกิดความลังเลว่าพวกเขาจะขายเฟเดริโก เคียซ่าออกจากทีมไปตามที่ตั้งใจเอาไว้ในตอนแรกหรือไม่โดยทางแคชิโอมุคโทยังยืนยันข่าวนี้ต่อไปว่า ในตอนนี้ทางด้านของสโมสรยูเวนตุสนั้นได้ตัดสินใจเพิ่มราคาขายเฟเดริโก เคียซ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยก่อนหน้านี้ทางยูเวนตุสตั้งราคาขายนักเตะรายนี้เอาไว้ที่ ห้าสิบ ล้านยูโรหรือ สี่สิบสาม ล้านปอนด์ แต่ในตอนนี้ราคาขายของนักเตะรายนี้ได้เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบ ล้านยูโรหรือ หกสิบ ล้านปอนด์ซึ่งถือได้ว่าเป็นราคาขายที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดและถ้าหากเฟเดริโก เคียซ่า ยังสามารถโชว์ฟอร์มการเล่นที่ดีได้ต่อไปเรื่อยๆหรือกลับมาเป็นดาวซัลโวของลีกอีกครั้งแล้ว หลักก็มีความเป็นไปได้ที่ค่าตัวของนักเตะรายนี้จะต้องเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะทางยูเวนตุสนั้นขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าจะไม่ยอมขายนักเตะของพวกเขาในราคาที่ขาดทุนออกจากทีมไปอย่างแน่นอน ดังนั้นถ้าหากลิเวอร์พูลอยากได้ตัวเฟเดริโก เคียซ่าเข้าสู่ทีม ในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าแล้ว หลักก็ลิเวอร์พูลน่าจะต้องใช้จ่ายเงินก้อนโตสำหรับดีลนี้อย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นทางสื่อรายนี้ก็เชื่อมั่นว่าค่าตัวจำนวน หกสิบ ล้านปอนด์ของเฟเดริโก เคียซ่าที่เพิ่งถูกเพิ่มราคาขายนั้น ยังถือว่าเป็นดีลที่คุ้มค่าเพราะที่ผ่านมานั้นเฟเดริโก เคียซ่าได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดกองหน้าระดับโลกและการที่ในฤดูกาลนี้ตัวของนักเตะรายนี้สามารถกลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้งก็ยิ่งทำให้นักเตะรายนี้เป็นนักเตะที่เหมาะสมที่จะเข้ามาแทนที่ตำแหน่งของโมซาลาห์เป็นอย่างมาก และก็เชื่อได้ว่าค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้ลิเวอร์พูลสามารถจ่ายได้แบบสบายๆถ้าหากพวกเขาต้องการที่จะจ่ายแต่ถึงอย่างนั้น ก็น่าจะเร็วไปที่ลิเวอร์พูล จะมาคิดถึงเรื่องการย้ายทีมของเฟเดริโก เคียซ่านั่นเพราะเชื่อได้ว่าความตั้งใจของยูเวนตุสน่าจะมองไปที่การขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้านั่นก็เพราะถ้าหากว่า นักเตะรายนี้กลับมาโชว์ฟอร์มการเล่นสุดยอดได้อีกครั้งแล้วและก็จะหมายถึงการที่พวกเขาอาจจะได้รับเงินเพิ่มสำหรับดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้นะครับ โรมาโน่ยืนยันลิเวอร์พูลยังไม่ได้มองหานักเตะใหม่สำหรับแทนที่ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์และข่าวที่ทั้งหมดออกมาก่อนหน้านี้ก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น มีการอัปเดตความเป็นไปได้เกี่ยวกับข่าวการย้ายทีมของโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์กองหน้าของลิเวอร์พูลที่มีข้อมูลออกมาให้เราได้ทราบอยู่เป็นระยะระยะแม้ว่าในตอนนี้ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงไปนานแล้วก็ตามที โดยจากข่าวที่ออกมานั้นดูเหมือนว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นยังคงมองหาความเป็นไปได้ในการสรรหานักเตะรายใหม่ ที่จะเข้ามาแทนที่ของกองหน้าทีมชาติอียิปต์รายนี้และที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะชื่อดังหลายคนและถูกมองว่ามีความเป็นไปได้ที่จะย้ายเข้ามาแทนที่ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในอนาคตอันใกล้นี้โดยล่าสุดทางด้านของฟาบริซิโอโรมาโนสายข่าวด้านการย้ายทีมชื่อดังได้ออกมาพูดเรื่องนี้ผ่านรายการ The Debrief Podcast โดยกล่าวว่าที่ผ่านมานั้นผมได้ยินกระแสข่าวอยู่เป็นระยะระยะเกี่ยว โยกับการมองหาผู้เล่นรายใหม่สำหรับเข้ามาแทนที่ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในอนาคตและชื่อของราฟาเอลเลอาโรดริโก จารอดโบเวน โยฮันบากาโยโกและคนอื่นคนอื่นอีกมากมายต่างก็ตกเป็นชื่อของนักเตะใหม่ ที่มีโอกาสย้ายเข้าสู่ถิ่น แอนฟิลด์และผู้เล่นที่กล่าวมานั้นคือผู้เล่นที่เล่นในตำแหน่งเดียวกับโมซาลาห์ด้วยกันทั้งนั้นแน่นอนว่าทั้งหมดนี้คือการพยายามทำข่าวเชื่อมโยงตามปกติของคนทำข่าวเท่านั้นแต่จนถึงตอนนี้เท่าที่ผมทราบข้อมูลมานั้นลิเวอร์พูลยังไม่ได้ให้ความจริงจังกับนักเตะคนไหนๆอย่างเป็นรูปธรรมเลยแม้แต่คนเดียวและทางลิเวอร์พูล ก็มองว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องมาคิดถึงเรื่องดังกล่าวนี้และทางลิเวอร์พูลก็มั่นใจว่าโมซาลาห์ นั้นจะอยู่กับทีมต่อไปอย่างน้อยก็จนถึงช่วงหลังจบฤดูกาลนี้หรือซัมเมอร์ปีหน้าอย่างแน่นอน ดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีความคิดที่จะต้องเสริมทัพอย่างเร่งด่วนในตำแหน่งของโมซาลาห์แต่อย่างใด ใช่มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยถ้าหากลิเวอร์พูล จะเตรียมแผนงานต่างๆเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะพวกเขามีความเป็นมืออาชีพสูง แต่นักเตะเพียงคนเดียวที่ผมยืนยันได้ว่าลิเวอร์พูลกำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์อยู่เป็นระยะระยะนั่นก็คือจารอดโบเวนและเท่าที่ผมได้ทราบข้อมูลมานั้นลิเวอร์พูลได้ส่งทีมงานแมวมองของพวกเขาเข้าดูฟอร์มการเล่นของจารอดโบเวนอยู่เป็นระยะระยะแต่สำหรับในตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวที่เป็นรูปธรรมและชัดเจนอะไรทั้งนั้นและทางเวสต์แฮมนั้นก็ไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวจารอดโบเวนออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้อย่างแน่นอน ดังนั้นถ้าหากลิเวอร์พูลจะจริงจังกับนักเตะรายนี้แล้ว และก็น่าจะเป็นความเคลื่อนไหว ในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าโน่นเลยดังนั้นสิ่งที่ผมพอจะสรุปได้ก็คือในตอนนี้ลิเวอร์พูล ยังไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน หรือมีการเชื่อมโยงกับการย้ายทีมของนักเตะคนไหนเลยแม้แต่คนเดียวนั่นเพราะทางลิเวอร์พูลมองว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะคิดถึงเรื่องนั้น แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรถ้าหากว่าจะมีคนพยายามเขียนข่าวต่างๆที่เชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลเพราะพวกเขาเป็นสโมสรใหญ่แต่สิ่งที่ตอนนี้ผมยืนยันได้ก็คือลิเวอร์พูล ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องการย้ายทีมนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมในเวลานี้ ดังนั้นข่าวต่างๆที่ออกมาในช่วงก่อนหน้านี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือทั้งหมด และสถานะของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในตอนนี้ก็คือนักเตะที่ไม่มีใครสามารถเข้ามาแทนที่ได้ นีลเมลเลอร์อดีตนักเตะลิเวอร์พูลเน้นไปถึงฟอร์มการเล่นของโจเอลมาติปกองหลังชาวแคเมรูนว่าเป็นปัจจัยสำคัญเบื้องหลังชัยชนะของลิเวอร์พูล สามถึงหนึ่ง เหนือเวสต์แฮมในวันอาทิตย์ที่ผ่านมารวมถึงยังกล่าวชมดาร์วินนูนเยส และเคอร์ติสโจนกับความทุ่มเทที่แสดงออกมาด้วย ระหว่างการพูดคุยในรายการรีวิวโชว์หลังเกมของเขาที่ตอนนี้สามารถรับชมได้ทางโกที่อดีตนักเตะหงส์แดงวิเคราะห์ถึงฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจจากทีมของเจอร์เก้นคล็อปอีกครั้งเรามีหนึ่งหรือสองจังหวะที่น่ากลัวในครึ่งแรกแต่ผมคิดว่าฟอร์มไฮ นอกครึ่งเวลาหลังของเราเป็นหัวใจหลักของการเก็บชัยชนะเมลเลอร์กล่าวเราได้ประตูแรกจากจุดโทษและนี่เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อแต่เป็นครั้งล่าสุดที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้จุดโทษคือ แปดสิบสาม เกมก่อน ลิเวอร์พูลชนะการดวลกลางอากาศมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมาติปเป็นหัวใจสำคัญในเรื่องนี้เขาขณะการต่อสู้กับมิคาอิล อันโตนิโอตลอดทั้งวัน เขาน่ารักและดุดันแต่ยุติธรรมและมันดีมากที่ได้เห็นว่า เขาชนะการต่อสู้อย่างไรเป็นฟอร์มที่สุดยอดจากมาติปเมลเลอร์ยกย่องดาร์วินนูนเยส และเคอร์ติสโจนส์สำหรับผลงานที่พวกเขาทุ่มเทให้ทีมตลอดทั้งเกมนูนเยสคู่ควรกับประตูของเขามันเป็นลูกจาก ให้ของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และเป็นการยิงประตูที่น่าทึ่งจากนูนเยสเขากล่าวเสริมเขาคู่ควรกับประตูของเขาเขาเป็นตัวอันตรายอย่างต่อเนื่อง และมันเป็นฟอร์มการเล่นที่ใช่ของกองหน้าตัวเป้าเขาเข้าใจสิ่งที่ผู้จัดการทีมต้องการจากเขาในตำแหน่งนี้เคอร์ติสสุดยอดมากแย่งบอลกลับมาและเพรสซิ่งและไม่ปล่อยให้เวสต์แฮมมีเวลาเล่นเคอร์ติสเพรสซิ่งให้กับทีมได้ดีมาก และมันคือส่วนสำคัญในเอกลักษณ์ของทีมชุดนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ